สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้นะคะแซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะ พามาเมืองสวนผักเนาะหลังจากที่บ่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ไม่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ เฮาก็จะมาเมือง หมากกูสเบอร์รี่ก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะถ้าสุกแบบนี้มันจะหวานนะคะหญิงนุชจะไม่เอานะคะ หญิงนุชจะไปเอากรรไกรก่อน เอากรรไกร มาตัดอัน มาตัดผักกันนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวหากรรไกรก่อนนะคะ อันนี้ต้นสตรอเบอรี่เขาก็สวยงามนะคะ พี่น้องเอ้ยนุชบ่ได้มาอาทิตย์กว่าๆนะคะบ่ได้มาสวนผักเนาะ พุ่นน่ะ จักหญ้าจักผักนะคะ <laughs> จักว่าผักหรือว่าหญ้าปนกันอยู่นะคะ ปนกันมุ่นอุ้ยปุ้ยนะคะ ผักกาดหินก็บ่ตายเนาะเพราะว่า หอยทากหรือสลักมันบ่กินนะคะอันนี้รอบสองนะคะรอบแรกสลักกินเบิดแล้วนะคะ เอ่อตรงนี้ก็ นี่นุชก็เก็บไปเบิดแล้วนะคะ เก็บไปเบิดแล้วก็เอาบักแตงมาลงใส่นะคะ สวีทพีนะคะวันนี้นุชไม่ได้เอาไมค์มานะคะทุกคน ไปพ่อใหญ่มึงเดี๋ยวค่อยมาตัดผักนะคะ เฮ้ยต้นบักอื้อยิงนุชขึ้นแล้ว บักอื้อนะคะ อันนี้ก็ เอ่อมันฝรั่งถ้ามันออกดอกเขาก็ขุดได้นะคะ ถ้ามันเริ่มออกดอกแล้วเราก็ขุดหัวมันได้นะคะ อันนี้ก็สวีทพีนะคะทุกคน อันนี้ก็ต้นหัวแดงๆนะคะบริทูธบริทูธอย่างสักอย่างนะคะ อันเป็นเส้นๆนี่ก็แครอทนะคะ แครอทก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ โอ้ยหมากอันทั่วยิงนุชออกดอกแล้ว หมากทั่วออกดอกแล้วนะคะทุกคน ทั่วออกดอกแล้วเดี๋ยวนุชจะตัดอันนี้ออกนะคะขาวๆนี่นะคะนุชจะตัดออกเนาะ เวลามันมันพันขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้นมันฝรั่งเห็นปะถ้ามันเริ่มออกดอกแบบนี้ เต็มต้นนะคะก็สิขุดมันได้เนาะ ยิงนุชก็บ่ได้ใส่เกิบบูทมานะคะมื้อนี้ อันนี้ก็บักเอ่อโคเชตนะคะโคเชต บักอื้อฝรั่งนั่นแหละนะคะบวบบวบฝรั่งนะคะ มันจะเป็นหมากยาวๆนะคะโคเชตนะคะ มันก็สิแซ่บๆเนาะให้มันออกหลายๆกันนะคะนี่นุชก็สิเก็บเนาะ ตัวน้อยๆนี่ก็บ่ตายนะคะก็ออกดอกนะคะ ถ้ามันก็ออกดอกแล้วนะคะ เดินมาดูฝั่งนี้สิ โอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใด หมากอันแรดิชน้องอเล็กนะคะอเล็กปลูกไว้นะคะ จักว่าหญ้าจักว่าหยังนะคะ หมุนอุ้ยปุ้ยคือกันนะคะผู้ใด หมุนอุ้ยปุ้ยนะคะ เอ่อมาเบิ่งแครอทของหญิงนุชดู แครอทนี่จักว่า อันใดแครอทอันใดหญ้านะคะหมุนอุ้ยปุ้ยนะคะ ผู้ใดส่วนมากก็สิเป็นหญ้านะคะ หญ้าหลายหลายนะคะ อันนี้ก็ดอกไม้นะคะสวยๆนะคะ ทางนี้มันย้อนแสงเนาะเราต้องมาทางนี้นะคะ พูดอะงามพี่น้องดอกไม้นะคะ ดูผ่านกล้องอาจจะไม่สวยว่า บักอื้อหญิงนุชนะคะก็สวยงามนะคะ หวังว่ามันคงจะบ่ตายเนาะ อันนี้หญิงนุชก็เก็บ เอ่อ ใบหอมมาหน่อยนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวหญิงนุชจะมาเก็บอีกเพิ่มเนาะใบหอมเนาะ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหญิงนุชจะพาไปเบิ่งอัน ต้นอันผักหอมป้อมนะคะ หอมป้อมหญิงนุชมาเหมือนพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ ซัดขึ้นว่าซั่นนะคะพูดอะ พูดอะ มันเป็นดอกไปแล้วนะคะหญิงนุชก็ต้องฟ้าวเก็บออกเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้เอาถุงมือเอ้ยบ่ได้เอา ขากล้องมานะคะ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวค่อยจังเอ่อไปเก็บต้นหอมเนาะ อันนี้สตรอเบอรี่หญิงนุชนะคะ บ่เป็นตาได้กินดอกนี่มึงนะ เป็นหมากทั้งหมากมะนองต้องแนงนะคะ เดี๋ยวนกก็เอามามาเอาไปกินนะคะนี่ซ้ำนี่ พี่บุ๋มเอ้ยผู้ใดผักหอมป้อมนะคะเดี๋ยวจะลกไปเบิดมื้อนี้นะคะ ทั้งต้นทั้งหากนะคะเอาไปให้คุณแม่เนาะแล้วมักนะคะ ดอกไม้นะคะ ผักชีหญิงนุชกะ เมื่อนั้นลกออกไปเครื่องนึงเหลือเครื่องนึงนะคะ มื้อนี้ก็สิลกคือกันนะคะ กูสเบอร์รี่ต้นนี้เป็นยังไงนี่ มากูสเบอร์รี่นะคะมันก็ ห่างๆนะคะเพราะ <laughs> หญิงนุชเก็บไปหลายนะคะช่วงนั้น นะเห็นไหม มันลูกใหญ่แบบนี้หญิงนุชไม่เอานะคะ ถ้าลูกใหญ่อะมันจะจะเปรี้ยวหวานเนาะ หญิงนุชจะเอาแบบเปรี้ยวๆอย่างเดียวนะคะ นี่ก็ อาจจะเป็นต้นบักแตงนะคะ ผักมุมนี้ก็ หญ้าหลายหลายนะคะ พุดาหญ้าน่ะ เดี๋ยวเราจะได้ลกหญ้าอยู่นะคะมื้อนี้ หญ้าหลายก็ผักนะคะ บ่ได้มาอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์ หญ้าขึ้นเต็มนะคะ ผักนี่บ่มีโอกาสได้ขึ้นนะคะ หญ้าขึ้นมาทับมัน นี่นี่ก็ นี่นี่ขึ้นแล้วนี่เห็นบ่เป็นจุ่มๆเลยพุ่นน่ะจักว่าหว่านส่งได้คนหว่าน เดี๋ยวเราจะลกหญ้าก่อนนะคะทุกคนผักชีนะคะ เหมือนสวนร้างคักบ่ได้มาหลายมื้อนะคะเป็นสิบมื้อนะคะพุ่นน่ะ หญ้าขึ้นว่าซั่นนะคะ หญิงนุชก็สิมาเก็บเอ่อ กระถางไผใส่ละกระต่าน่ะ เก็บเอ่อใบหอมนะคะเพราะว่า ทิ้งไว้มันก็เสียดายเนาะพุ่นน่ะ เดี๋ยวหญิงนุชพาไป คั่นส้มนะคะส้มผักนะคะ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงมือก่อนจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน อืม ใส่ถุงมือเรียบร้อยนะคะ มาเก็บ มะลิใบหอมนะคะ มะลิใบหอมเนาะ แล้วก็เอากลับบ้านเรานะคะ อันนี้มันลมพัดดิน่ะลมพัดมันนะคะ แล้วก็หนูก็มาเก็บหลายรอบแล้วมันก็เริ่มจะแก่แล้วเนาะ เก็บหลายรอบมันก็แก่นะคะ พวกที่แก่ๆอย่างนั้นก็เอาไปคั้นส้มเนาะ เอาไปคั้นส้มนะคะ เห็นบ่เนี่ย พูดอ่ะ ใส่ลาบได้เป็นหยัง ผู้ใดสิไปร้านค้าซื้อเนื้อมาลาบแหน่เด้อ ผู้ใดไปช็อปนะคะ หญ้ารกออกนะคะ พู้นน่ะ ผักหอมนะคะ ปลูกส่ำนี้ก็บ่อึดกินนะคะ ทุกคน มันบ่อึดกินดอกถ้าบ่คร้านนะคะ ถ้าคร้านมันจะอึดนะคะก็บ่มีเวลาเนาะ หญิงนุชก็มีเวลาแหน่ก็มาปลูกนะคะ พู้นน่ะหอมพี่น้องหลายหลาย กินเบิด เอ่อ แล้งก็บ่เบิดนะคะ นี่มาเก็บมุมนี้นะคะ เก็บมุมนี้นะคะ เห็นบ่ ชีวิตมาดามอังกฤษก็บ่ได้ หรูหราปานใดนี่แหละหรูหราของนุชนะคะหรูหรามากมีความสุขมากนะคะ ไม่ต้องไป แข่งขันกับใครนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าเรามีหรือไม่มีอะไรนะคะ เรารู้นะคะในใจของเราเองนะคะ ทุกคน ทำพยายามทำให้ตัวเองมีความสุขคือความสุขนะคะ ไม่ต้องไปแข่งอะไรกับใครนะคะ มีมีบ่มีก็อยู่ในใจนะคะ ทุกคน แต่ว่า การมาปลูกผักได้เก็บผักผลผลิตนี่แหละความสุขที่แท้จริงนะคะ ความสุขที่แท้จริงนะคะ นุชเชื่อว่าทุกคนก็มีโมเมนต์นี้ทุกคนนั่นแหละ บ่ว่าสิอยู่ไสนะคะ ในโลกนี้นะคะ การปลูกผักแล้วก็ปลูกดอกไม้นะคะแม่นบ่ หญิงนุชเว้าถูกบ่ เว้ามาลามจามจาไปนะคะหญิงนุชนะคะ นี่เห็นไหม มาเก็บผักนะคะ เอาไปใส่ลาบงัวบัดนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บซะดิเดี๋ยวลกไว้เบิดต้นซะบ่หั่น ใส่ลาบงัวนะคะ แต่ว่ามื้อนี้หญิงนุชจะเก็บไปคั้นส้มนะคะ ไปคั้นส้มนะคะน่ะกองไว้หั่น เห็นบ่นี่ ต้นหนึ่งตั้งหลาย เห็นบ่ กองไว้หั่นนะคะ นี่ เก็บไป ให้มันถิ่มเหี่ยวแห้งเฮ็ดหยังเนาะ ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ ส่วนซื้อก็ซื้อเนาะ ถ้าต้นหอมเราเบิด ยามมันเราก็ได้ซื้อคือเก่านะคะก็บ่เป็นหยังนะคะก็บ่ได้แพงแรงเนาะ มันก็พอซื้อได้อยู่นะคะ มันไม่ได้แพงหนักหนาอะไรนะคะเพื่อนๆมื้อนั้นร้อนก็ร้อนร้อนเดะ มื้อหนาวก็หนาวหนาวนะคะ เดี๋ยวหญิงก็จะพาเพื่อนๆ <coughs> มาเก็บเอ่อผักกาดนะคะ <coughs> sorry ผักกาดหินนะคะทุกคน เห็นบ่เนี่ย ผักกาดหิน จักหญ้าจักหยังเนี่ยนะคะ เห็นบ่ขึ้นมางามเสยบ่ได้มาสิบมื้อนะคะ งามงามพุ้นน่ะ มันต้องเป็นทรงนี้นะคะ สีนี้นะคะ เอ่มถ้าดูผ่านกล้องอาจจะไม่สวยนะคะ แต่ถ้าเก็บไปล้างดีๆแล้วโอ้งามหลายนะคะแซ่บนะคะ หญิงนุชก็จะลงมือเก็บก่อนเด้อ นี่ต้นดอกไม้ลกถิ่มมา หญ้าเด้อนี่ก้อยไงนี่ เดี๋ยวหญิงนุชจะลกหญ้าออกก่อน พาดเงาหนึงหญ้าหญ้าเงานี่บักใหญ่นึง ถ้าเป็นผักนี่แซ่บเด้อนี่ มันบ่แม่นผักนะคะ มันเป็นหญ้านะคะทุกคน มาลกหญ้าถิ่มก่อน นะคะนี่หญ้าหญ้า นี่ซุปนี่ผักเบิดนี่ นี่ผักนะคะเนี่ยเห็นบ่เนี่ย สำหรับคลิปเก็บผักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักอันนี้ไปกินกับลาบเนาะ กินกับซุปหน่อไม้อิหยังก็ว่าไปนะคะ <coughs> สำหรับแซ่บนัวครัวหญิงนุชวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับสวนผักกาดหินของหญิงนุชนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ